จากก่อนหน้านี้องค์การระหว่างประเทศสหประชาชาติ รวมถึงหน่วยงานต่างๆเนี่ยมีการระบุออกรายงานมาเลยว่ากัมพูชาคือศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มีการใช้คำว่าเป็น Scambodia นะครับไปไปมามาเมื่อวานนี้เนี่ยมีสำนักข่าวกัมพูเชียนะครับเขามีการรายงานระบุว่านายกกัมพูชาพลเอกฮุนมาเน็ตลงนามในประกาศกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเว็บไซต์พนันออนไลน์ทุกชนิดทั่วประเทศกัมพูชาครับ โดยการหลอกลวงทางออนไลน์ในกัมพูชากำลังก่อให้เกิดภัยคุกคามและความไม่ปลอดภัยต่อโลกและภูมิภาคและมีแก๊งอาชญากรข้ามชาติแทรกซึมเข้ามาด้วยซึ่งก่อนหน้านี้หน่วยงานของสหประชาชาติก็ยืนยันว่ากัมพูชาเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับปฏิบัติการฉ้อโกงทางไซเบอร์ แล้วหลังจากนั้นครับทางด้านของคแมร์ไทม์สื่อของกัมพูชาก็รายงานต่อทันทีนะครับว่ารองผู้ว่าราชการกรุงพนมเปญร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจค้นอาคารแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาซึ่งเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงทางออนไลน์ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับคือพอมีคำสั่งฮุนมาเน็ตลงไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ทำงานปั๊บบุกทำลายทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทันทีทันใดครับ โดยเจ้าหน้าที่กัมพูชาสามารถจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ สองร้อยสามสิบสี่ คนประกอบไปด้วยชาวเวียดนาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนแบ่งเป็นผู้หญิง ยี่สิบสาม และชาวกัมพูชา แปดสิบห้า คนแบ่งเป็นผู้หญิง สิบเจ็ด คนซึ่งถูกใช้แรงงานภายในตึกที่ว่าโดยชาวกัมพูชาบางส่วนเคยประกอบอาชีพช่างไฟฟ้าคนงานก่อสร้างรปภ.จากบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ชื่อฮานฮงรวมถึงพ่อครัวและแม่ครัว ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการหลอกลวงเหยื่ออีกจำนวนมากและจะดำเนินคดีกับชาวเวียดนามที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็จะสอบสวนชาวเวียดนามกลุ่มนี้ว่าเดินทางเข้ากัมพูชาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ แล้วย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกครับทางด้านของประธานวุฒิสภากัมพูชาฮุนเซนเนี่ยได้กล่าวเอาไว้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนบอกว่ากัมพูชาเองก็เป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เริ่มต้นจากประเทศไทยเนื่องจากใช้ไทยเป็นทางผ่านเพื่อเข้ามาก่อเหตุในกัมพูชาและขอให้ไทยเลิกโยนความผิดให้กัมพูชาด้วย